วันเริ่มมีการจัดแข่งขันกติกามวยไทยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักกีฬาไทยถูกจับตามองในฐานะตัวแทนประเทศต้นกำเนิดของกีฬาการต่อสู้แขนงนี้ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว ซึ่งขณะนั้นผันตัวไปเป็นครูมวยที่ประเทศสิงคโปร์ได้ราวสองปี ตัดสินใจหวนคืนสังเวียนผ้าใบอีกครั้งในวัย สามสิบสี่ ปีด้วยการประเดิมเวทีพร้อมกับอุ่นเครื่องรวมสองไฟต์ก่อนจะได้ชิงแชมป์โลกวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม เอ ขึ้นสังเวียนชิงแชมป์โลกกับนักชกชาวซูรินาม เซอร์จิโอ วิลเซน โดยชนะ ที เค โอ ไปในยกที่ สี่ คว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัม ไปครองเป็นคนแรกของรายการที่ประเทศสิงคโปร์ เดอะเจเนอรัล โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ เป็นนักมวยไทยชาวต่างชาติคนหนึ่งที่แฟนมวยชาวไทยชื่นชอบโดยได้รับการยอมรับว่าทรงมวยสวย ออกอาวุธได้ครบเครื่องเนียนตา ไม่แพ้นักมวยชาวไทยต้นตำรับ ซึ่งมีแฟนกีฬาชาวไทยจำนวนไม่น้อยที่ตั้งตารอการกลับมาของเขาบนเวทีวัน โจนาธาน เริ่มเส้นทางในวันด้วยการเข้ามาสู้ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท โดยประเดิมชัยแรกด้วยการเอาชนะคะแนน โจเซฟลาซิรี ได้อย่างสวยงามทำให้เขาคว้าฟาสต์แทร็กลัดคิวชิงแชมป์โลกกับเจ้าบัลลังก์ของรุ่นอย่าง สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว ตั้งแต่ไฟที่สองและเป็นไฟนี้ที่ทำให้เจ้าตัวแจ้งเกิดโด่งดังไปทั่วโลก จากลูกถีบสปาร์ต้าจนเจ้าตำนานอย่าง สาม เอ ล้มไม่เป็นท่านับครั้งไม่ถ้วน กระชากแชมป์ไปครองด้วยชัยชนะแบบเอกฉันท์ นักมวยหนุ่มมาแรงแห่งยุคคงไม่มีใครเกิน รถถังจิตเมืองนนท์หลังทดลองสนามวันไปสี่ไฟต์จึงได้โอกาสขึ้นชิงบัลลังก์ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว เสียแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ รถถังอาสากระชากเข็มขัดเส้นนี้กลับมาเปิดศึกที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยกำชัยชนะด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง